สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สงบอีกครั้ง ในรายการที่มุ่งเน้นการค้นหาความสงบจากภายใน และการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญาครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวและแนวคิดที่เชื่อว่าจะช่วยปลดเปลื้องภาระหนักอึ้งในใจของใครหลายคนได้ หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้คือ หยุดเปรียบเทียบแล้วคุณจะเบาขึ้น ฟังดูเหมือนเป็นประโยคง่ายๆ ใช่ไหมครับ แต่ในความเรียบง่ายนั้น ซ่อนเร้นกุญแจสำคัญสู่ความสงบสุข และความพึงพอใจในชีวิตอย่างแท้จริง ผมเชื่อว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงวัยไหน หรือมีบทบาทหน้าที่ใดในสังคม เราล้วนเคยเผชิญกับความรู้สึกที่ว่า เรายังดีไม่พอ หรือทำไมเราไม่เป็นอย่างคนนั้น ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเหมือนเงาตามตัวที่คอยบั่นทอนความสุขของเราทีละเล็กละน้อย และต้นตอของมันก็มักจะมาจากการที่เราเผลอไผลไปเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ในวันนี้เราจะมาสำรวจกันอย่างลึกซึ้งว่า รากเหง้าของความรู้สึกไม่พอนี้มาจากไหน เหตุใดมนุษย์เราจึงติดกับดักการเปรียบเทียบ และที่สำคัญที่สุด เราจะเรียนรู้เทคนิคและแนวทางปฏิบัติอย่างไร เพื่อให้เราสามารถหยุดเปรียบเทียบกับคนอื่น หันมาโฟกัสที่การเดินทางของตัวเอง และค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายนอกกันครับ ผมหวังว่าเมื่อจบบทสนทนาของเราในวันนี้ ท่านผู้ฟังจะรู้สึกเหมือนได้ปลดกระเป๋าใบหนักอึ้งลง และเดินไปข้างหน้าได้อย่างเบาสบายใจขึ้นนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก นั่นก็คือ รากของความรู้สึกไม่พอครับ เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน มีอะไรดีๆ ในชีวิตมากมายเพียงใด แต่ลึกๆแล้วมันก็ยังมีความรู้สึกโหวโหวเหมือนอะไรบางอย่างยังขาดหายไป หรือไม่ก็ความรู้สึกว่า ยังไม่ดีพอ ยังไม่เก่งพอ ยังไม่รวยพอ ยังไม่รวยพอ หรือยังไม่สวยพอ หรือยังไม่เป็นที่ยอมรับพอ ความรู้สึกไม่พอนี้มันเหมือนเป็นเชื้อโรคทางใจที่แพร่ระบาดไปทั่วสังคมยุคปัจจุบัน และมันกัดกินความสุขของเราอย่างเงียบเชียบ แล้วไอ้ความรู้สึกไม่พอนี้มันมาจากไหนกันแน่ครับ หากมองย้อนกลับไปในวิวัฒนาการของมนุษย์ การเปรียบเทียบเป็นนกลไกหนึ่งที่ช่วยในการเอาชีวิตรอดครับ ในสมัยบรรพบุรุษ การประเมินตนเองเทียบกับผู้อื่นในเผ่า เพื่อดูว่าเราแข็งแกร่งพอไหม ฉลาดพอไหม หรือมีทักษะพอไหม เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความอยู่รอด และการเป็นที่ยอมรับในกลุ่ม มันคือสัญชาตญาณพื้นฐานในการประเมินสถานะทางสังคมและทรัพยากร แต่ในโลกยุคใหม่ที่ซับซ้อนขึ้น กลไกนี้กลับกลายมาเป็นดาบสองคม นอกจากนี้ การบ่มเพาะทางสังคมก็มีส่วนอย่างมากครับ ตั้งแต่เราเป็นเด็ก เราถูกปลูกฝังให้เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนที่โรงเรียน ทำไมลูกไม่เก่งเท่าเพื่อนบ้าน ทำไมสอบได้คะแนนไม่เท่าคนนั้น หรือแม้แต่ในครอบครัวเอง พ่อแม่ผู้ปกครองบางท่าน อาจจะเผลอใช้การเปรียบเทียบ เพื่อกระตุ้นให้ลูกพยายามมากขึ้น โดยไม่ตั้งใจจะสร้างบาดแผลทางใจเลย แต่มันกลับฝังรากลึกในจิตใต้สำนึกว่า เราต้องดีกว่าคนอื่น หรือเราต้องมีในสิ่งที่คนอื่นมี เราถูกสอนให้มองออกไปข้างนอกตัวเรา เพื่อหาสิ่งเปรียบเทียบ และหามาตรฐานว่า อะไรคือสิ่งที่ดีพอ เมื่อเติบโตขึ้น เราก็ถูกแวดล้อมด้วยสื่อต่างๆ ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน สื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียกลายเป็นแหล่งรวมของไฮไลท์ชีวิต ที่ใครๆก็ต่างนำเสนอแต่ด้านที่สวยงาม ประสบความสำเร็จ มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพการท่องเที่ยวที่หรูหรา อาหารมื้อพิเศษ ความสัมพันธ์ที่ดู perfect หรือความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดูน่าอิจฉา เราเห็นแต่ยอดภูเขาน้ำแข็งของชีวิตคนอื่น โดยที่เราไม่เคยเห็นส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำ ซึ่งก็คือความพยายาม ความเหนื่อยยาก หรือปัญหาที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ เราเห็นแต่ภาพสำเร็จรูปที่ถูกปรุงแต่งอย่างดี แล้วนำมาเปรียบเทียบกับชีวิตจริง ที่มีทั้งขึ้นและลง มีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งมุมที่น่าภูมิใจ และมุมที่เราอยากจะซ่อนเอาไว้ แน่นอนครับว่า เมื่อเปรียบเทียบเช่นนั้น เราย่อมรู้สึกว่าชีวิตตัวเองด้อยกว่า หรือไม่พออยู่เสมอ ยิ่งไปกว่านั้น วัฒนธรรมและค่านิยมของสังคมบางแห่ง ก็ยิ่งส่งเสริมความรู้สึกไม่พอนี้ครับ สังคมที่ให้ค่ากับวัตถุ เงินทอง หน้าตาทางสังคม หรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงส่ง อาจทำให้เราหลงคิดไปว่า สิ่งเหล่านั้นคือเครื่องวัดความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง และเมื่อเราไม่มีสิ่งเหล่านั้น เราก็จะรู้สึกว่ายังไม่พอ ยังไปไม่ถึงจุดที่สังคมยอมรับ และสุดท้าย รากของความรู้สึกไม่พอ ก็ยังมาจากความเชื่อที่ถูกฝังใจของเราเองด้วยครับ บางคนอาจจะมีชุดความคิดที่ว่า ฉันไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ หรือฉันต้องสมบูรณ์แบบอยู่เสมอ ฉันไม่สามารถล้มเหลวได้ ซึ่งความเชื่อเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากประสบการณ์ในอดีต การเลี้ยงดู หรือการรับรู้ต่อสิ่งต่างๆ ที่หล่อหลอมให้เราเป็นคนยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ หรือหวาดกลัวความไม่พอเพียง เมื่อความรู้สึกไม่พอนี้เกิดขึ้น มันจะส่งผลกระทบต่อเราหลายด้านครับ ตั้งแต่ความเครียด ความวิตกกังวล ความหดหู่ ไปจนถึงการบั่นทอนความมั่นใจในตนเอง ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ได้ และจมอยู่กับการวิ่งไล่ตามสิ่งที่คิดว่าขาดหายไปอย่างไม่สิ้นสุด มันทำให้เราเหนื่อยล้าและหนักอึ้งในใจตลอดเวลา ดังนั้นการที่เราจะหยุดความรู้สึกไม่พอได้ เราต้องมาทำความเข้าใจและจัดการกับการเปรียบเทียบนี้ก่อนครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญถัดมา นั่นคือ เทคนิคหยุดเปรียบเทียบกับคนอื่นครับ การหยุดเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นไปได้ และเป็นทักษะที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนได้ครับ เทคนิคแรกที่สำคัญที่สุด คือ การรับรู้และสังเกตครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมใด ๆ เราต้องตระหนักรู้ถึงมันก่อน ลองฝึกสังเกตตัวเองในแต่ละวันครับว่า เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อะไรคือสิ่งกระตุ้นให้คุณเริ่มเปรียบเทียบ อาจจะเป็นตอนที่คุณเลื่อนดูฟีดข่าวบนโซเชียลมีเดีย หรือเมื่อคุณได้ยินเรื่องราวความสำเร็จของเพื่อนร่วมงาน หรือเมื่อคุณมองเห็นคนอื่นในชีวิตจริง ที่มีอะไรบางอย่างที่คุณไม่มี เมื่อคุณจับได้ว่าตัวเองกำลังเปรียบเทียบ ให้ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจครับ คุณรู้สึกอิจฉา วิตกกังวล ไม่สบายใจ หรือรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า การรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้โดยไม่ตัดสินตัวเอง คือก้าวแรกที่สำคัญครับ เหมือนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังสังเกตปรากฏการณ์ภายในใจของเราเอง ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมฉันต้องคิดแบบนี้ แต่แค่รับรู้ว่า อ้อ ฉันกำลังเปรียบเทียบอยู่ตอนนี้ เทคนิคถัดมาคือ การปรับเปลี่ยนมุมมองครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปในตอนต้นว่า เรามักจะเห็นแต่ยอดภูเขาน้ำแข็งของชีวิตคนอื่น เราเห็นความสำเร็จที่เปล่งประกาย แต่ไม่เคยเห็นความพยายาม ความผิดหวัง และความยากลำบากที่อยู่เบื้องหลัง ลองคิดดูสิครับว่า ไม่มีใครในโลกนี้ที่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ไร้ที่ติ ทุกคนล้วนมีปัญหาและอุปสรรคในแบบของตัวเอง แม้แต่คนที่คุณคิดว่ามีทุกอย่าง เขาก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพ ปัญหาความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกไม่พอในเรื่องอื่น ๆ ที่คุณไม่รู้ การเปรียบเทียบส่วนใหญ่เป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ยุติธรรมครับ เพราะเรามักจะเอาภายในของเรา ความรู้สึกไม่มั่นคง ความผิดหวัง ความไม่สมบูรณ์แบบ ไปเปรียบเทียบกับภายนอกของคนอื่น ภาพลักษณ์ที่ดูดี ความสำเร็จที่ปรากฏ ซึ่งมันไม่มีทางเทียบกันได้เลยครับ นอกจากนี้การตระหนักว่าเส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ ไม่มีใครเริ่มต้นที่จุดเดียวกัน และไม่มีใครมีปลายทางที่เหมือนกัน ทุกคนมีจังหวะชีวิต มีบริบท มีโอกาส และมีข้อจำกัดที่แตกต่างกัน การที่เราคาดหวังว่าตัวเองจะต้องไปถึงจุดเดียวกับคนอื่นในเวลาเดียวกัน หรือด้วยวิธีการเดียวกัน เป็นความคิดที่ไม่สมเหตุสมผลเลยครับ ลองนึกภาพนักวิ่งมาราธอนครับ แต่ละคนมีก้าวของตัวเอง มีเรี่ยวแรงของตัวเอง มีเทคนิคของตัวเอง การมัวแต่เหลียวมองคู่แข่ง อาจจะทำให้สะดุดล้มได้ ต่อไปคือกลยุทธ์เชิงปฏิบัติครับ ประการแรก การจัดการกับสื่อสังคมออนไลน์ครับ นี่คือแหล่งกระตุ้นการเปรียบเทียบชั้นดี คุณอาจจะต้องลองจำกัดเวลาในการใช้โซเชียลมีเดีย หรือยกเลิกการติดตาม unfollow บัญชีผู้ใช้ที่มักจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง หรือคัดเลือกบัญชีผู้ใช้ที่คุณติดตาม ให้เป็นแหล่งสร้างแรงบันดาลใจ ให้ความรู้หรือความบันเทิงในเชิงบวก แทนที่จะเป็นแหล่งที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า การใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติและมีจุดประสงค์ จะช่วยลดการเปรียบเทียบได้อย่างมากครับ ประการที่ 2 ฝึกฝนการขอบคุณครับ เมื่อเรามัวแต่โฟกัสในสิ่งที่คนอื่นมีและเราไม่มี เราจะมองไม่เห็นสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้ว การฝึกฝนการขอบคุณเป็นประจำทุกวัน จะช่วยปรับโฟกัสของเราให้มาอยู่ที่ปัจจุบันและสิ่งที่เรามีอยู่ ลองเขียนบันทึกประจำวันถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน เช่น ขอบคุณที่ได้ตื่นมาเจอแสงแดดยามเช้า ขอบคุณที่วันนี้ได้กินอาหารอร่อย ขอบคุณที่มีคนที่รักเรา การทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยสร้างความรู้สึกอิ่มเต็มจากภายในครับ ประการที่ 3 โฟกัสที่การพัฒนาตนเอง ไม่ใช่การแข่งขันกับผู้อื่นครับ เปลี่ยนจากการแข่งขันกับคนอื่น มาเป็นการแข่งขันกับตัวคุณเองในอดีต ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันดีขึ้นกว่าเมื่อวานตรงไหน ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ บ้าง การตั้งเป้าหมายส่วนตัวที่เน้นการเติบโตและพัฒนาตัวเอง จะทำให้คุณมีแรงจูงใจจากภายใน และรู้สึกภาคภูมิใจในความก้าวหน้าของตัวเอง โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครครับ ประการที่ 4 ฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจตนเอง self compassion ครับ เรามักจะใจดีกับเพื่อน หรือคนที่เรารัก แต่กลับใจร้ายกับตัวเองเมื่อเราทำผิดพลาด หรือรู้สึกไม่ดีพอ ลองปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเมตตาและเข้าใจ เหมือนที่คุณจะปฏิบัติต่อเพื่อนสนิทที่กำลังเผชิญปัญหา บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่อ่อนแอ ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง จะช่วยปลดปล่อยคุณจากแรงกดดันที่จะต้องสมบูรณ์แบบเสมอ ประการที่ 5 ให้นิยามความสำเร็จในแบบของคุณเองครับ สังคมอาจจะมีชุดคิดเกี่ยวกับความสำเร็จที่ตายตัว เช่น ต้องมีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรู มีตำแหน่งสูง หรือมีเงินเดือนเยอะ แต่คุณสามารถนิยามความสำเร็จในแบบของคุณเองได้ครับ ความสำเร็จอาจหมายถึงการมีสุขภาพที่ดี การมีครอบครัวที่อบอุ่น การได้ทำงานที่รัก การได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรือการมีอิสระในการใช้ชีวิตตามที่ต้องการ เมื่อคุณมีนิยามความสำเร็จที่ชัดเจนสำหรับตัวเอง คุณจะไม่ถูกชักจูงด้วยมาตรฐานของคนอื่น ประการที่ 6 รู้จักการตั้งขอบเขตครับ บางครั้งการเปรียบเทียบก็เกิดขึ้น เมื่อเราพยายามทำทุกอย่างให้เหมือนคนอื่น หรือทำในสิ่งที่คนอื่นคาดหวังจากเรา การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าส่วนตัว หรือสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตคนเรา จะช่วยให้เรามีเวลาและพลังงาน ไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญสำหรับเราจริงๆ ประการที่ 7 เปลี่ยนจากการอิจฉาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจครับ เมื่อเห็นใครประสบความสำเร็จ ลองเปลี่ยนความรู้สึกอิจฉาให้เป็นแรงบันดาลใจ ถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากความสำเร็จของคนนี้ได้บ้าง อะไรคือสิ่งที่เขาทำแล้วฉันสามารถนำมาปรับใช้ได้ การมองความสำเร็จของผู้อื่นในมุมบวก จะช่วยเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต โดยที่ไม่รู้สึกด้อยค่าตัวเอง และสุดท้ายคือการเปรียบเทียบเชิงบวกครับ นั่นคือการเปรียบเทียบตัวเราในวันนี้กับตัวเราในอดีต เพื่อดูว่าเราได้ก้าวหน้าไปมากน้อยแค่ไหน นี่คือการเปรียบเทียบที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการและความพยายามของเราเอง เอาล่ะครับ เมื่อเราพอจะมีเทคนิคในการจัดการกับการเปรียบเทียบแล้ว ก้าวต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการโฟกัสที่การเดินทางของตัวเองครับ ชีวิตของคนเราทุกคนคือเรื่องราวการเดินทางที่ไม่เหมือนกันเลยครับ แม้แต่ฝาแฝดที่เกิดมาพร้อมกัน ก็ยังมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันออกไป เพราะแต่ละคนมีประสบการณ์ มีความคิด มีการตัดสินใจ มีความสัมพันธ์ และมีบทเรียนที่ไม่เหมือนกัน ลองนึกภาพถนนหนทางในโลกนี้สิครับ มีทั้งถนนหลัก ถนนรอง ถนนลูกรัง ทางด่วน ทางเท้า แต่ละเส้นทางก็มีเสน่ห์ มีความยากง่าย และมีจุดหมายปลายทางที่ไม่เหมือนกัน การที่เราพยายามเดินบนเส้นทางของคนอื่น หรือพยายามเร่งฝีเท้าให้เท่ากับคนที่เดินนำหน้าไปแล้ว หรือมองย้อนกลับไปข้างหลัง เพื่อเปรียบเทียบกับคนที่เดินตามหลังเรามา มันไม่ได้ช่วยให้การเดินทางของเราดีขึ้นเลยครับ มีแต่จะทำให้เราเสียสมาธิ หลงทาง หรือเหนื่อยล้าไปเปล่าๆ การโฟกัสที่การเดินทางของตัวเอง เริ่มจากการยอมรับในความเป็นตัวของตัวเองครับ คุณคือใคร คุณมีจุดแข็งอะไรบ้าง คุณมีจุดอ่อนอะไรบ้าง ประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณผ่านมา ทั้งดีและร้าย หล่อหลอมให้คุณเป็นคุณในวันนี้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษและไม่เหมือนใคร
ลองสำรวจตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ยอมรับในทุกด้านของตัวเอง และเข้าใจว่าความแตกต่างนี้แหละที่ทำให้โลกนี้มีสีสัน จากนั้นให้นิยามคุณค่าและจุดประสงค์ในชีวิตของตัวเองครับ อะไรคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญจริง ๆ อะไรคือเข็มทิศนำทางชีวิตของคุณ เมื่อคุณรู้ว่าคุณกำลังเดินไปทางไหน และทำไปเพื่ออะไร แรงกระตุ้นจากภายนอก หรือการเปรียบเทียบกับผู้อื่น จะค่อยๆ ลดความสำคัญลงไปเองครับ เพราะคุณมีจุดหมายภายในของคุณเองที่ชัดเจนแล้ว ลองใช้เวลาในการไตร่ตรองถึงสิ่งที่คุณเชื่อมั่น สิ่งที่คุณอยากจะสร้างสรรค์ และสิ่งที่คุณอยากจะเป็น
การเฉลิมฉลองความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ในการเดินทางของตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญครับ ชีวิตไม่ใช่การวิ่งเข้าเส้นชัยเพียงครั้งเดียว แต่การเดินทางที่ประกอบด้วยก้าวเล็กๆ นับไม่ถ้วน ทุกความพยายาม ทุกการเรียนรู้ ทุกความสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ล้วนมีความหมายและควรได้รับการชื่นชม ลองเขียนบันทึกความก้าวหน้าของตัวเอง หรือเตือนตัวเองถึงสิ่งที่คุณทำได้ดีในแต่ละวัน เพื่อสร้างกำลังใจให้ตัวเองอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครับ ชีวิตไม่ใช่เส้นทางที่ราบรื่นเสมอไป มันมีทางขึ้น ทางลง ทางขรุขระ และทางที่ต้องเผชิญกับพายุฝน การเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาด ความล้มเหลว หรือความผิดหวัง ในฐานะส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และเติบโต จะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างเข้มแข็งขึ้น ลองมองว่าความท้าทายเหล่านี้คือโอกาสในการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าเราไม่ดีพอ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การเพาะปลูกเข็มทิศภายใน Inner Compass ครับ นั่นคือการฝึกฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ฟังปัญญาภายในของเรา แทนที่จะคอยมองออกไปข้างนอก เพื่อหาการยอมรับหรือคำตอบ ฝึกที่จะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อมั่นในความรู้สึกว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเรา การทำสมาธิ การเขียนบันทึก หรือการใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างสงบ จะช่วยให้เราเชื่อมโยงกับปัญญาภายในนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเราโฟกัสที่การเดินทางของตัวเอง เราจะเริ่มค้นพบความสุขจากภายในไม่ใช่จากภายนอกครับ ซึ่งเป็นประเด็นสุดท้ายที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ และเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด ความสุขที่มาจากการเปรียบเทียบกับผู้อื่น หรือมาจากการได้รับสิ่งของ สถานะ หรือการยอมรับจากภายนอก เป็นความสุขที่เปราะบางและชั่วคราวครับ มันเหมือนกับการเติมน้ำลงในถังที่รั่ว ไม่ว่าคุณจะเติมเท่าไหร่ มันก็ไม่มีวันเต็ม เพราะความพึงพอใจจากภายนอกนั้น ต้องการการเติมเต็มอยู่เสมอ เมื่อเราได้สิ่งหนึ่งมา เราก็จะเริ่มมองหาสิ่งที่ใหญ่กว่า ดีกว่า หรือมากกว่าเดิมไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อสิ่งที่เราเคยคิดว่าจะนำความสุขมาให้หายไปด้วย
แต่ความสุขที่แท้จริงมาจากภายในครับ มันคือความสุขที่เกิดจากการยอมรับในตัวเอง การเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่ การใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมาย และการเชื่อมโยงกับสิ่งที่มีความหมายต่อเราอย่างแท้จริง ความสุขจากภายในไม่ใช่การได้มาซึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เป็นการเป็นอยู่ครับ มันคือการมีความรู้สึกสงบ มีความพึงพอใจ มีความหมายในชีวิต ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นเช่นไร เราสามารถสร้างความสุขจากภายในได้ด้วยการฝึกฝนครับ หนึ่งในนั้นคือ ความพึงพอใจในสิ่งที่ตนมี contentment ครับ การเรียนรู้ที่จะชื่นชม และพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ณปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม จะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มเต็มจากภายในได้ การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความปรารถนาในการพัฒนาตนเอง แต่หมายถึงการไม่ยอมให้ความปรารถนาเหล่านั้นมาควบคุมความสุขของเรา อีกประการคือ การค้นหาความหมายและจุดประสงค์ในชีวิตครับ เมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่น ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ หรือได้เรียนรู้และเติบโตอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความรู้สึกเติมเต็ม และความสุขที่ยั่งยืน การมีส่วนร่วมกับสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่ามีคุณค่า จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การเปรียบเทียบกับคนอื่น การเชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างแท้จริง ก็เป็นแหล่งกำเนิดความสุขจากภายในครับ เมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ความผูกพันที่แท้จริง และได้แบ่งปันความสุข ความทุกข์ กับคนที่เรารัก ความรู้สึกเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มจิตใจของเราได้อย่างมหาศาล โดยไม่ต้องอาศัยการยอมรับจากภายนอก การมีสติ mindfulness คืออีกหนึ่งกุญแจสำคัญครับ การอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีสติ รับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิด การกระทำ และสภาพแวดล้อมรอบตัว โดยไม่ตัดสินใด ๆ จะช่วยให้เราได้สัมผัสกับความสงบ และความสุขที่ซ่อนอยู่ในทุกช่วงเวลาของชีวิต การอยู่กับปัจจุบันทำให้เราไม่ต้องกังวลกับอดีต หรือวิตกกับอนาคต และไม่ต้องเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น และสุดท้าย คือ การยอมรับในตัวเองครับ เมื่อเรายอมรับในทุกด้านของตัวเอง ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน ความสำเร็จ ความล้มเหลว และเข้าใจว่าเราสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบของเราเอง นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าเราดีพอ ไม่ต้องรอให้มีอะไรบางอย่าง ที่คิดว่าจะทำให้เรามีความสุข แต่เราสามารถเลือกที่จะมีความสุขได้ในวันนี้ ด้วยการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น เมื่อเราสามารถปลดปล่อยตัวเองจากการเปรียบเทียบ และหันมาโฟกัสที่การเดินทางของตัวเอง ค้นพบความสุขจากภายใน เมื่อนั้นครับ สิ่งที่เราตามหามาตลอด นั่นก็คือ ความเบาจะเกิดขึ้นในใจเรา ความเบาที่ผมพูดถึงนี้ไม่ใช่ความเบาทางกาย แต่เป็นความเบาทางจิตใจครับ มันคือความรู้สึกปลอดโปร่ง โล่งสบาย ไร้ซึ่งภาระหนักอึ้งของความรู้สึกไม่พอ หรือความคาดหวังจากภายนอก มันคืออิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพจากการถูกพันธนาการด้วยความคิดว่าเราต้องเหมือนคนอื่น หรือต้องมีในสิ่งที่คนอื่นมี เมื่อคุณเบาขึ้น คุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ได้อย่างเต็มที่ คุณจะสามารถเดินบนเส้นทางชีวิตของตัวเองได้อย่างมั่นคงและภาคภูมิใจ คุณจะมีความกล้าหาญที่จะเป็นตัวของตัวเอง และใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง
จำไว้นะครับว่าการหยุดเปรียบเทียบไม่ใช่การหยุดการพัฒนาตนเอง หรือการไม่สนใจผู้อื่น แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนโฟกัส จากการแข่งขันที่ไม่สิ้นสุด มาเป็นการเติบโตอย่างมีสติปัญญา และค้นพบคุณค่าในตัวเราเอง การเดินทางสู่ความเบาสบายนี้เป็นกระบวนการครับ ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง มันต้องใช้เวลา ความอดทน และการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ในบางวันคุณอาจจะเผลอไผลไปเปรียบเทียบอีกครั้ง นั่นเป็นเรื่องปกติครับ สิ่งสำคัญคือการรับรู้มันอย่างมีสติ แล้วดึงตัวเองกลับมาสู่เส้นทางของตัวเองอีกครั้ง ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านได้ค้นพบความเบา ความสงบ และความสุขที่แท้จริงจากภายใน ด้วยการหยุดเปรียบเทียบ แล้วคุณจะเบาขึ้นครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ร่วมเดินทางและรับฟังกันในวันนี้ หวังว่าบทสนทนาของเราจะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับผม อาจารย์สงบ สวัสดีครับ